ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุญกิริยาวัตถุ มีสามประการนี้ บุญกิริยาวัตถุสามประการคืออะไรบ้าง คือ 1. บุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยทาน 2. บุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีล 3. บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยทานนิดหน่อย ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีลนิดหน่อย แต่ไม่มีบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย หลังจากตายไป เขาย่อมเข้าถึงความต้อยต่ำในหมู่มนุษย์ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยทานพอประมาณ ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีลพอประมาณ แต่ไม่มีบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย หลังจากตายไป เขาย่อมเข้าถึงความดีเด่นในหมู่มนุษย์ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทาน มีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง แต่ไม่มีบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย หลังจากตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพชั้นจตุมหาราช ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาราชทั้งสี่ในชั้นนั้น เพราะทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยทานอย่างยวดยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลอย่างยวดยิ่ง จึงล้ำหน้าเทพชั้นจตุมหาราชโดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณะทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทาน มีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง แต่ไม่มีบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย หลังจากตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพชั้นดาวดึงส์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพในชั้นดาวดึงส์นั้น เพราะทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานอย่างยวดยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลอย่างยวดยิ่ง จึงล้ำหน้าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์โดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณะทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทาน มีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง แต่ไม่มีบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย หลังจากตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพชั้นยามา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวสุยามาเทพบุตรในชั้นยามานั้น เพราะทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานอย่างยวดยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลอย่างยวดยิ่ง จึงล้ำหน้าพวกเทพชั้นยามาโดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณะทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง แต่ไม่มีบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย หลังจากตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพชั้นดุสิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวสันดุสิตเทพบุตรในชั้นดุสิตนั้น เพราะทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานอย่างยวดยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลอย่างยวดยิ่ง จึงล้ำหน้าพวกเทพชั้นดุสิตโดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง แต่ไม่มีบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย หลังจากตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพชั้นนิมมานรดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวสุนิมมิตเทพบุตรในชั้นนิมมานรดีนั้น เพราะทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานอย่างยวดยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลอย่างยวดยิ่ง จึงล้ำหน้าพวกเทพชั้นนิมมานรดีโดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง แต่ไม่มีบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย หลังจากตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพชั้นปารนิมิตวสวัตตี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวปารนิมิตวสวัตตี เทพบุตรในชั้นปารนิมิตวสวัตตีนั้น เพราะทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานอย่างยวดยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลอย่างยวดยิ่ง จึงล้ำหน้าพวกเทพชั้นปารนิมิตวสวัตตี โดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุญกิริยาวัตถุมี3ประการนี้แล